ปลากินนะครับ ปลาเข้าครับ ปลาเข้า ปลาเข้าครับ
ยินมาตักเนี่ย อันนี้ใหญ่
เข้านะครับ ปลาเข้า ปลาเข้า แต้มสองครับ แต้มสอง เซียนนัดกำลังอัดปลาใหญ่ วังขี้ควายครับ หน้าทางหนองกรุงศรีอัดแล้วนะครับ ฝั่งนั้นนะครับ แต้มแรกคือกัน เซียนนัดเป็นผู้ตักครับ แต้มที่สามนะครับ เฮ้ย กดกล้องบ่ทัน เบิ่งเทคนิคที่ปลากินตอนนี้นะครับ แก้ไขปัญหา มันกินระแวงนะครับ กินยาก อัดแล้วครับ ทำมา บู๊ ตัวใหญ่ตัวนี้ ปลาเขานะ ใส่ใหญ่ ใส่ใหญ่ครับ เวลา 2 ทุ่ม เวลา 2 ทุ่ม <laughs> ปัญหาของเจ้าอันนั้นติ ครับ เซียนนัดกำลังอัดปลาใหญ่ วังขี้ควาย ผมลงไว้สามหลัง แล้วก็ลงเบ็ดได้สามหลัง มี 300 มูลค่าปลาตัวนี้ <laughs> โอ้ โอ้ มันเป็นปลาบึกบ่ หัวคือดำจัง หัวงามเนาะ
โอ้ มาแล้วครับ ตัวที่ตามหา
โอ้ ใส่ 10 บ่
7 โลไม่ถึง
เท่าไหร่นั่น
ได้อยู่ 15
โอ้ย ฮอดจะบ่เดี๋ยวนี้ ฮอด 15 อยู่บ่ปลาตัวนั้น
มันไกลบ่เห็น
เนาะ ตัน
เบิ่งเอาหาง
ประมาณ 12 ไป 12 ปลาเข้าครับ ปลาเข้า หลังนี้นะครับ โอ้ ตาย ตาย มือกี่ตัว โอ้ ไปวะ โอ้ กินจังซี่เลยติ ปัญหา
นี่ดอก
ปลาเข้าครับ โอ้ย รอบกระเบียกตายข้ามี
รอเขารอ
โอ้ย
เฮ้ยเจ้าโจ
ฮะ
เย็นแล้วตักเนี่ยอันนี้ไง
แล้วเราวะเจ้าโจ
ฮะ
ทำใจอะทั้งทีวะ <laughs> จะได้ปลาแล้ว
เดี๋ยวได้ไปเก็บเบ็ดกลับบ้านแล้ว
แต้มแรกนะครับ
หมดเลยใกล้หมดไปแล้ว
ยับกล่องผมไม่ได้ เอาไว้นี่
เนี่ยไม่แรกถ้าว่าไม่แรกแม่นหล่นจังวะ
โอ้โหหลุดมือ โอ้ มันเรียนโหดโพดบักกันนี่
คันนี้ก็รถสีสีปักแจก
สีเงี้ยจานมึง
มุนเบิดจิกเสียงข่อย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอบคุณครับ แต้มแรกครับผม โอ้เบียดไอ้หนู
เดี๋ยวสิเปลี่ยนอยู่
บอก
มันทูดสองเที่ยละขั้นนี่
โอ้
สวย
แต้มแรกครับ ปั้นเขาไอ้ปูปลากินเล่หน่อยเนาะ
กูไปได้ปลาไหนแล้ว
<laughs> ปั้นในนี้
ว่ากิน
นั่นแหละ
ฝากเขาจะคว้างไปเขาคุณ มากินตัวนี้แต่ว่ามันบ่ไป ดิ
แต้มแรกลงเงียได้3ปั้นนะครับ ใส่สวยๆครับ โอ้ตองไหมเน่าได้ใจดีว่ะ อยู่ต่อฟังเงี้ยเดี๋ยวพอต้องลงเลย หาขั้นลงกัน มันก็เลือกหลังกินเรียนยากคักเนาะ ครับ หน้าทางหนองกรุงศรีอัดแล้วนะครับ ฟังนั่นนะครับ แต้มแรกคือกัน เซียนนัดเป็นผู้ตัก
วาสนาเป็นผู้ตักเนาะ
เปลี่ยนคิวกันละ อยู่นำกัน
ออกมาอยู่ จักสิจ้างไฟหรือจ้างผัวดี
เฮ็ดอัดไว้โดนๆ จังลง ยามบ่มีคลิปลง
เอาลง
เอาลงคักหลาย มันยามบ่มีคลิป มิดซีรีส์อยู่บัดนี้ คนบ่เบิ่ง
ได้น้ำมูแล้วเด้อ
ครับ แต้มที่สามนะครับ เฮ้ย กดกล้องบ่ทัน มีแต่ตัวเดือดร้อนแท้ ตัวน้อยเบิด ตัวใหญ่ก็สิบ่เข้าอยู่บ่
น้ำไหลคักละยาย พี่อยู่บ่คงเรือ
สุดสองครับ สุดสองว่าติ ปลากินนะครับ
เงียบทั้งนี้ ใหญ่ว่าติดหมองอยู่ ติดหมองมาแบบที่เลี้ยวติดลำเหมือนกัน
แต้มที่ห้านะครับ แต้มที่ใดวะ แต้มที่สี่ เห็นบ่ แต้มที่สี่นะครับ ยังไงดิ มันเป็นน้ำไป
กินหน้านี่ไว้
กินหน้าผม แต้มที่สี่ครับ แต้มที่สี่ แต้มที่สี่นะครับ
นั่งบังปลาอยู่เท่ง มาแรงดีนะ เนี่ยถ้านี่ตอดที่นี่ ไปนี่
แต้มสี่ครับแต้มสี่ตัวที่เขายากขนาดเลย เนี่ยสุดสองคือเขานะครับ โอ้ย กินหน่อยครับ บาดเสียวขนาดเลย เป็นไงอยู่
งาม เพื่อนจะติดไป แม่น
โอ้ เบ็ดเบอร์11เป็นยาก
เอ้ยเบ็ดหน่อย
นั่งขาก็ได้ดอกผู้ตัก มันไปเรียนเบ็ดนะ มีน้ำหนักครับตัวนี้มีน้ำหนักโอ้ถือเสือก ใส่สวยครับ บ่ถึง10ก็ยังหน่อยแล้ววะ เดี๋ยวนะ ถึงง่ายเงิน เงิน
เยี่ยม
ไปตัดขาทิ้ง ไปเปลี่ยนขาทิ้งครับ
สองครับ
นี่คือตัว
สอง
ถ้าจะส่ง
ก็เข้าบ้าง โอ้ บ้างอะไร
เจ็บตัวน้ำตัวนี้
สุดสองสุดสอง
สองแล้ววะ
สุดสอง
น้ำสองแก้มแล้ววะ
เนี่ยสุดสองกันดอกวะ
โอ้
อันเอามาแต่ว่านนี่สิไข่เนาะ
ว่าเดี๋ยวสูตรแรกว่าเนี่ย
โอ้ยสูตรแปด เดี๋ยวนะนี่คือของนั้น
โอ้ยเยอะจริง
นั่นขึ้นแท้ ขาจังแล้วนี่เก่ง ขึ้นขึ้นขึ้น
ไฟไฟกับที่กำ
ฟัน โอ้ยหลัง
ลึกกว่าหลัง
เอาขึ้นได้หมด
ปัญหาเบ็ดหน่อยติดเร็วแต่ว่าเอายาก โอ้ยปวดขาแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย อะไรวะ กินทองแล้ว เรียบร้อย โอ้ใส่สวยครับพี่น้อง แต่ไง ใส่สวยใส่สวย
ใส่
ขอบคุณครับ
5 โล 8
มันตักให้นะครับ โอ้ตัวใหญ่ครับ
6 โล 8อยู่
จักโลคิดว่า
เกือบ10อยู่เว้ย
ขอบคุณครับ ตายจนได้ ขอบคุณครับ ประมาณ 8-9 โลเนาะ
อ้วนดียัง
อ้วนครับ โอ้ตัวใหญ่ ประมาณ 8-9 โล อ้วนตักเลย ขามันยาวโพดบ่ขานี่ โอ้โหสุดยอดครับสุดยอด หมู่บ้านนี้เมียคนละสูตรนะครับอันนี้สูตร2มาเล่น สูตร2นะครับ ลองไปปรับใส่เบิ้ง เทคนิคที่ปลากินตอนนี้นะครับแก้ไขปัญหามันกินระแวงนะครับกินยาก เป็นเบ็ดเบอร์11นะครับ เทคนิค ได้ผลนะครับตอนนี้ได้ผลนะครับ เทคนิคไอ้ที่ผมเฮ็ดลงไปให้เบิ่งนะครับ เทคนิคแก้ไขปัญหาปลากินระแวงนะครับ ที่ใส่เป็นสต็อปไลน์ก็ได้นะครับหรือว่าเป็นยาง นี่นะครับผมได้เฮ็ดลงไปในคลิปแล้วนะครับเป็นเดคอไต ตอนนี้เทคนิคนี้ได้ผลนะครับ โอเคนะครับผม
จบเกมเลยครับ
หาเขาอีกแล้วครับ
ไม่ได้ก็ขึ้นมาไหวแล้ว
โอ้ใส่ไง โอ้หลุด หลุดเลย งาน สะบัดบาทเดียวไปเลย โอ้ บ่ได้ช่อยครับพี่น้อง ป๊าดโธ่ ครับเซียนทางบ้านหนองหินหนองแข ทางหนองกรุงศรีเพิ่นอัดแล้วครับ ทำมา บู๊ ตัวใหญ่ตัวนี้ มีใส่ครับ มีใส่ โอ้ เพิ่นอัดปลา เฮ้ย ตักให้เพิ่นบาดที่นี่ เปลี่ยนคิวกัน เจ้าได้ปลาตัวไปนี่
สอง ได้ตัวนึงไง
นี่บ่ตัวที่สอง
ครับ แต่มันมาคักมันเข้าตีลงหลัง ตีลงหลังเดียวถืกเลยไหม
บ่ เดี๋ยวกับเขาบัดนี้ บัดนี้เดี๋ยวมันสิเขา
ยกสะดุ้งก่อนเลย
มันคือบ่ลอย
ขั้น
ขั้นสั่น ขั้นอ่อน ปลาตัวใหญ่พร้อม งัดให้มันลอยเห็นตัวกัน
น้อยเนาะ
เห็นน้อยบ่ ตัวใหญ่มันบ่เมื่อยง่ายดอก มันขึ้นฟูซื่อ สิบพู้นละ ปูปลา
โทรหาแล้วมีด้วยดิ
โอ้ ดีดน้ำดีขนาดพี่น้อง ใส่ไง โอ้ย บ่ขึ้นง่ายแล้วนี่
เออ ถืกเอ็นไงบ่หยาดเลย
เอ็นน้อยติ จักปอนด์เลยนี่ 30 บ่ 25
มันเป็น 40 แต่ว่ามันธรรมดาแม่
เขาวะ เขาวะ เขาแล้ว เอ้ย เดี๋ยว แม่งตะเกาะ ขอตะกร้อ เดี๋ยวเด้อ
ครับ
โอ้ ดึงกูลงน้ำซะเลย เปียกเลยวะ เออ ฮะ ใส่ไง เออ บ่ติด
เดี๋ยวป๋า
ปึ๊บ
เอาต้มเนี่ยวะ
ไง ติดอัพแล้วเนาะ
เฮ็ดตะกร้อขึ้นอะไรเลย
อู้ โอ้ ตัวปลา 10 นี่ล่ะ ปลาไซส์ 10 คิดว่า เก้าบ่เก้าก็ 10
อ้วนดีนะ
เออ อ้วนตักเลยพี่น้อง
เอาปลามาส่งกันไอ้นู่นนี่
โอ้ย เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวเด้อเดี๋ยวนี้ <laughs> สิเอาก็บ่เอาแหม พ่อยอกๆ นี่แหม
แล้วเฮ็ดมันขาดดู เฮ็ดมันหลุดดูหมด
โอ้ย หลุดตัวเดียวหนึ่งมื้อนี่
ว่าอาจารย์ เราขึ้นยังไง
เอาเลย เอาเลย พูดแล้ว ย่างไปพูดแล้วจังแม่น
หอยเนี่ยปั้นเดียวเลยอาจารย์ เลือดกวนหมู่นะ
ปลาเขานะ ใส่ไง ใส่ไง
เอาเลยบ่ จากตื่น จากตื่น
ได้ช่องดวงเลย
เอาบ่มัน เอา มันเป็นยังไงก็บ่เข้าวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเห็นอยู่ เดี๋ยวเห็นอยู่ เฮ้ย แต้มแรก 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 ก่อน 2 ทุ่ม ส่วนสิเข้า ไปแห้งเนาะ